เดี๋ยวเราจะมาเริ่มอัดนะครับสำหรับอาทิตย์นี้ทำให้ดูองค์นี้แล้วกัน น่าจะเป็นองค์ที่ดูสวยที่สุดใน ชุดนี้นะฮะ เป็นเหรียญนะฮะ เหรียญทรงไข่นี่ หลังจากที่เขา เอาพระเข้าไปใส่ปุ๊บ แล้วก็ใส่แผ่นหลังนะ แล้วเขาก็จะถู ไม่รู้เขาถูทำไมนะครับ ไอ้ตรงนี้มันดูไม่เงาแล้วนะ ให้มันสากแล้วเขาจะถูทำไมครับ ผมก็ยังไม่เข้าใจ
ทุกคนเลย คนจะได้สนใจ
แล้วเขาก็เริ่มใส่นะครับเริ่มใส่แล้วอันนี้เอาชิดๆหน่อย พับนี่ ใส่แผ่นหลังไปแล้วก็ค่อยๆไล่ไล่ไล่ เขาจะไม่ไล่จนสุดขอบนะเขาจะไล่จนเกือบประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของฝั่งนู้นเสร็จแล้วก็มาไล่อีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้มันไม่ดีด เพื่อให้ล็อกแผ่นกลางไว้ก่อน หลักของมันก็มีประมาณนี้ แล้วที่เขาเอาเหล็กมาเหล็กเสียบๆเข้าไปเพราะเขากลัวมันดิ้นเขาก็เลยต้องเสียบให้มันเสมอ แต่ก่อนนะครับต้องยอมรับว่าพอราคาทองยังไม่สูงแบบเนี้ยเราทำค่อนข้างหนาแผ่นหลังจะไม่มีผลเลย ไม่ต้องมานั่งกดอย่างนี้เลยวางปุ๊บมันนิ่งเลย เพราะว่ามันมันมันหนัก แต่ช่วงหลังพอราคาทองแพงแผ่นหลัง แผ่นหน้ามันก็ต้องทำบางบางลงเพื่อที่จะให้ตอบโจทย์กับงบประมาณของลูกค้าให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เขาก็เลยต้องประณีตมากกว่าเดิมในการพับหลัง เพราะว่ายิ่งแผ่นหลังบางเนี่ยหรือกรอบบางเนี่ยมันจะยิ่งดีด ไอตัวทองผมทองที่ผมใช้เป็นทองก็เป็นสร้อยทองเก้าสิบหกจุดห้าหลอมมามาขึ้นกรอบมันนิ่มก็จริง แต่อะไรก็ตามที่แผ่นหลังมันบางเนี่ย คุณไปกดแล้วไปโดนมันอ่ะมันจะเผยอขึ้นมาเพราะฉะนั้นเวลาพับเนี่ยก่อนจะพับเราก็ต้องรีดแผ่นหลังให้เรียบเสมอเพื่อเวลาวางไปในกรอบพระเนี่ย มันสมดุล อ่าเนี่ยช่างเขาเขาพยักหน้าแสดงว่าผมพูดถูกต้อง <laughs> เนี่ยเขาเขาก็จะค่อยๆ ทำไมมันถึงนานไม่แปลกครับแต่ละขั้นตอนอ่ะ ช่างทำช่างผมเขาจะค่อยๆใจใจเย็นๆค่อยๆทำ ตามวัตถุประสงค์ของเขาอ่ะเขาเขาไม่ดีเขาก็จะไม่หยุดเขาจะแก้ อย่างเงี้ยเขาก็จะค่อยๆไล่ พับไปทีละจุด มันก็เลยค่อนข้างใช้เวลานิดนึงแต่รับประกันได้ว่างานออกมาเนียบแน่นอน เนี่ยอย่างเงี้ยมันเผยอเขาก็ตบขอบเนี่ยเขาเรียกตบขอบ เผยอนิดนึงตบขอบเผยอนิดนึงตบขอบละเขาเขาจะสิขีดเขาจะลู่จนกว่ามันจะ เรียบตรงสายตาเขาอะครับ ถ้าไม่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 ได้เขาก็จะไม่ปล่อยผ่าน นะครับพอรีดรูดปุ๊บมันจะพอรูดเยอะๆมันอีกฝั่งหนึ่งมันจะปูดปูดขึ้นมาเขาจะเอา เอาเนี่ยเนี่ยเคาะอย่างเงี้ยครับให้มันเข้าทรง แล้วก็กลับมารูดอีกรอบหนึ่ง มันก็จะประมาณนี้ใช้กำลังแขนเยอะพอสมควรกำลังข้อมือกำลังแขนเยอะสำหรับงานประเภทนี้นะครับ เดี๋ยวอย่างที่เคยพูดไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำคลิปรวม แต่ละขั้นตอนตั้งแต่ขั้นตอนแรกตั้งแต่อัดพลาสติกแล้วก็ขึ้นกรอบครับเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆทำไปตอนนี้ช่วงนี้ยังจังหวะยังไม่ค่อยว่างครับเดี๋ยวรอเราว่างก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะจัดให้ดูครับ
อืม
ว่าทำไมมันถึงนาน
อืม
ลูกค้าถามว่าทำไมมันนานจังแต่ละขั้นตอน เดี๋ยวผมจะถ่ายตั้งแต่ต้นจนจบให้ดูนะว่า มันใช้เวลากี่ชั่วโมงตอนหนึ่งตะกรอบหนึ่งอันครับ
อืม
ช่างร้านอื่นผมไม่รู้นะว่าเขาขึ้นกรอบยังไงแต่ร้านผมน่ะเขาขึ้นกรอบตั้งแต่พลาสติกช่างคนเดียวตั้งแต่ขึ้นกรอบพลาสติก
โอเค
ขึ้นกรอบทองรีดกรอบทองเสร็จ ขึ้นทรงขึ้นทรงเป่าไฟแช่น้ำกรดให้กรอบมันใสใสเสร็จแล้วเราก็ค่อยมาแกะลาย
อืม
แกะลายเสร็จแล้วเราก็ไปย้อมสีย้อมสีเสร็จแล้วค่อยเอามาพับหลังอย่างเงี้ยครับ ก่อนจะก่อนจะย้อมไอ้ก่อนจะมาพับหลังเราก็จะชั่งน้ำหนักสุทธิว่า มันมีทองอยู่เท่าไหร่นะครับในกรอบกรอบนั้นที่เสร็จนะครับ เราแล้วเราถึงจะค่อย เอามาพับหลังนะครับอย่างที่เราเห็นอันนี้นะคือเขา เขาย้อมสีเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาชั่งน้ำหนักเราถึงเอามาพับนะ อันเนี้ยหลังจากที่พับเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะมาลงน้ำแล้วก็ ปาดเงาอีกรอบหนึ่ง อืมผมก็ไม่แน่ใจว่าการเขาบอกว่าการจุ่มน้ำจะทำให้มันปัดปัดเงาดีขึ้น อันนี้มันเป็นวิธีการ บางบางโซนอ่ะเวลาเขาแกะลายมาแรงๆอ่ะ ลายลายไทยอ่ะมันจะมีเหมือนเหมือนมุมแหลมมุมขูดอะครับของผิว ถ้าใส่ไปถ้าถ้าเราไม่ทำแบบเนี้ย ที่ช่างทำอยู่เนี่ย มันอาจใส่ไปมันอาจจะแบบรู้สึกขูดขูดหน้าอกหรือขูดขูดผิวได้นะฮะ ช่างพอพับหลังเสร็จรูปทุกอย่างแล้วช่างก็จะมาจุ่มน้ำแล้วก็ลูบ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 เพื่อเก็บรายละเอียด เก็บขอบให้ที่มันคมมากเกินไปให้มันไม่คมนะครับเวลาใส่จะได้ใส่สำหรับผู้หญิงหรือผู้ชายที่แบบเผลอๆไปโดนแขนหรือไปโดนหน้าอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นรอยเนี่ยเขาก็จะมาไล่ขูดไอ้ที่ขูดขูดเนี่ยพอขูดมันจะทำให้ลบรอยรอยมันจะที่คมๆมันจะทื่อลงไอ้ส่วนที่เงาน้อยมันก็จะเงามากขึ้น เพราะไอ้ส่วนไอ้ผ้าไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ตัวเนี้ยคือการถูเพื่อให้เป็นเงาให้เหล็กที่ถูว่าเป็นเงาครับแล้วค่อยไปถู แต่จุ่มน้ำเนี่ยเอาไว้ลื่นๆจะได้ถูง่ายๆมีอยู่แค่นี้ไม่มีอะไรมากครับ จริงๆในศาสตร์ของจิวเวลรี่อ่ะที่มันไม่ใช่ทอง เก้าสิบหกจุดห้า ที่เป็นทอง สิบแปด เค เขาจะใช้เครื่องปั่น เครื่องปั่นก็หลักการเดียวกับไอ้เครื่องถูไอ้ตัวเหล็กถูเนี่ยครับแต่เครื่องปั่นมันจะทองมันจะหายไวกว่าแต่งานมันจะเรียบเสมอกันมากกว่า มันใช้ดีสำหรับทองแข็งๆเพราะเคยเอาทองเอาเหล็กเนี่ย ไปลูบและในทองเปอร์เซ็นต์ต่ำไม่ค่อยสวย เหมือนกับเหล็กเนี่ยจะเหมาะกับพวกทองเปอร์เซ็นต์สูงอย่างเดียวถึงจะสวยนะครับอาจจะเป็นทริคอย่างหนึ่งของของการทำนะครับ นี่อันนี้ฮะพับเนี่ยเขาก็จะวนอยู่ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเรามารอดูชมกันครับหลังจากที่ เราเราเราจังหวะเราว่างๆเราจะทำคลิปเต็มให้ดูนะครับว่าแต่ละขั้นตอนมันนานทำไมมันถึงนาน ทำไมมันมันถึงต้องมันถึงสวยมันมันถึงแกะแล้วมันลายลึก แต่ผมจะทำเป็นชั่วโมงชั่วโมงให้ดูว่าเสร็จทั้งหมดอ่ะแต่ละองค์มันใช้เวลากี่ชั่วโมง อ่าลูกค้าจะได้หายข้องใจแล้วก็สบายใจได้ว่า ปลอดภัยแน่นอนน้ำไม่เข้าแน่นอนลายลึกสวยแน่นอนแล้วเดี๋ยวผมจะแบบเขาเรียกไงทำเวลา speed เวลาให้ดูว่าไอ้แบบวันหนึ่งเขาได้กี่ชิ้นทำไมมันถึงนานแล้วทำไมมันราคามันค่อนข้างสูงราคามันค่อนข้างสูงอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่รับรับประกันได้ว่าห้าปีถึงสิบปีใส่ได้แน่นอนทน
อืม
เพราะว่าถ้ามันไม่ชัวร์เขาไม่ปล่อยงานออกไปแน่นอนครับผม รับประกันได้ครับผม ก็คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับเดี๋ยว รอดูคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับผม